เต้ เต้ เต้น เต้กดไป เต้กดไป เดี๋ยวแม่เต้น เออ เต้กดไป
หันหน้ามาสิ
กดดิลูก
หันหน้ามาสิ แม่หันหน้ามาสิ
เต้กด กดดี แม่ถ่ายให้อยู่ เห็นมือเต้กดเนี่ย เห็นไหม เต้กดเลยลูก ไม่ใช่ กดตรงข้าง
จบแล้ว จบ
อ่ะ จบละ จบแล้ว บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จูบด้วย
บ๊ายบาย。